สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่จะมาดูอะไรบิวที่ทางร้านเราจำหน่ายนะครับ ไดชาร์จได้ไดชาร์จบิวนะครับ มีเกือบทุกลูกครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ รับประกัน สามเดือน ยินดีเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ก็ฟอนเทียสามพันนะครับฟอนเทียสามพัน ฟอนเทียสามพันไททันดีเซล แล้วก็มิตซู อี เอ็กซ์ เอ อี ร้อย คอมพิวเตอร์นะครับทางล่างก็เป็นได ตูดปั๊มอีซูบิ๊กเอ็ม อ่าบิ๊กเอ็มแล้วก็มังกรฮิตาชิ อ่านี่ได มังกรเก้าสิบแอมป์นะครับ ราคาก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ยินดีจัดส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ลองทักทายมาดูครับนี่ไดบิวนะครับออปตาก็มี อ่าบิ๊กเอ็มดีแม็กนะครับ <coughs> ราคาไม่แพงนะครับ ราคา สั่งวันนี้จัดส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเป็นสัปดาห์นะครับ สั่งวันนี้จัดส่งพรุ่งนี้ นี่ก็คูโบต้านะครับ คูโบต้านาวาร่า วิโก้วิโก้แท้นะครับบิวแท้ราคาก็ไม่แพงนะครับ สอบถามติดต่อสอบถามได้นะครับ อ่าแจ๊ส สามเอสนะครับแคมรี่ ครับสามเอสแคมรี่ตัวเก่านะครับ อันนี้ก็แจ๊สอันนี้ก็อีคา อีโวนะครับ อีคาดูโอ มาด้าสามนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็ เชฟโคโลราโดตัวใหม่ วิโก้เบนซินเบนซ์ก็มีนะครับเบนซ์ ครับรับประกันทุกตัวนะครับ <coughs> รับประกันให้สามเดือนทุกตัวนะครับ นี่ก็สตาร์ด้า สองจุดแปด ออปต้าแปลง ฮอนด้า ซูกิวิทแคลรี่นะครับ นี่ก็ไดสตาร์ทนะครับ ทาทาสตาร์ด้าไททัน วิโก้ อีแม็กนะครับ วิโก้นะครับวิโก้แล้วก็ ซีวิก ยันมานี่ก็ฮอนด้า ฮอนด้าบิ๊กเอ็มวีออสวิโก้เบนซินแคมเบอรี่นะครับแคมเบอรี่สวยๆ ครับแคมเบอรี่โตต้าวิท นี่ก็มิตซู เอ็น วี อ่า นี่ก็ สาม เอส มาด้าสองนะครับมาด้าสามสองสามมิลาด แล้วก็ฟอร์ด มาด้าสามนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อทักทายมาได้นะครับ เดี๋ยวไอรีไลน์ก็อยู่ๆใต้คลิปนะครับ ครับ สวัสดีครับ